สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม State of decay กันนะครับ เป็นเกมแนวSurvival นะครับ แล้วก็มีซอมบี้ด้วย ส่วนการเล่นเกมจะเป็นยังไงก็ เชิญติดตามกันได้เลยนะครับ ไปครับ ไปเริ่มเล่นเกมกันเลยดีกว่า
Holy shit, man!
อะไรนะครับ
Holy shit!
ตอนนี้เอสกำลังอุทานขึ้น มาอยู่ครับ
Hold on, I'm coming.
บอกว่ารอก่อนมาแล้ว
Dude, I think these guys want to eat us.
โหเพื่อนช่วยด้วยมันกำลังจะกินเรา หรือ เปล่าอ่านไม่ทัน
You okay?
One of those psychos tried to bite me, but yeah. Yeah, I'm fine.
เขาสบายดี
Well,
นะไม่
we can't just stay out here in the open, that's for damn sure.
โดนกัด
Ranger station?
Ranger station.
มันไปเร็ว มากเลยอะ
Maybe we can find some help there.
Ranger Station นี่ตรงไหน
So what the hell, man? We're gone 2 weeks and what? Everybody takes up cannibalism?
Beats me.
ไม่รู้ครับ แต่ที่รู้ เราต้องไปที่ Ranger Station นะ แล้วผมก็เห็นนะครับ สองหน่อนะยืนอยู่ข้างหน้า คุณผู้ชมเห็นไหมครับ ผมว่าไม่ใช่สองนะครับ สาม มีนั่งอยู่ข้างหลังอีกทีหนึ่ง
Jesus, dude, they're not slowing down.
โอ้ตัวหนึ่งวิ่งได้ด้วย อุ้ย หัวแตก ได้ข่าวเมื่อกี้กดเล็งแต่ฟันแต่ตีไม่ได้นะ กด Z ทำอะไร กด Z ไม่รู้ครับ แต่กดชิปวิ่ง แล้วก็โดดตี ตีไม่ โดน
These guys look messed up too.
Stay low and keep quiet. Maybe we can get past them without being spotted.
เขาบอกว่า อะไรนะ ให้อยู่ต่ำๆไว้แล้วก็เงียบๆ แสดงว่าไม่ต้องสู้ก็ได้ ย่องได้ไหม กดอะไรย่อง นี่ครับ กด C นะครับ ไม่ใช่ กด C มันทำอะไรวะเนี่ย โอเคครับ ผมไม่รู้ว่า มันย่องยังไงนะครับ ดังนั้นเรา ต้อง
Jesus, dude, they're not slowing down.
บูครับเราสายบูอยู่แล้ว เรามีสอง ยังไง ยังไง ยืนนิ่งทำไม แอนิเมชันในการตีนี่มันแบบ ไม่เป็นไรครับ เราก็ ไปตามทางนะ เรามีกิ่งไม้อันหนึ่ง กด C ผมยังสงสัยอยู่เลยว่ากด C มันทำอะไร บางทีมันก็คุยกันเร็วเกินไปนะ อ่านไม่ค่อยจะทัน ทางนี้มีศพนะครับ แล้วคิดว่าน่าจะยังไม่ตาย อ้าว ตายแล้ว ตัวนี้ก็น่าจะเพื่อความปลอดภัย น่าจะเป็นตรงนี้นะครับ น่าจะเป็น
Here,
บ้านของพวกเขาหรือ เปล่า
help me move this against the wall. We need to clear a space for the wounded.
โทมัสนะ ครับเขาบอกว่าอะไรเนี่ย
Wendell,
ให้ช่วยเขา ย
start doing an inventory of whatever medical supplies we've got.
กอะไรเนี่ย พวก
We're gonna need them.
อะไรเอ่ย ยา พวกเขาต้องการมัน โอเคครับ ถึงแล้ว เข้าไง กด E โอเค
Man, can anybody tell me what the hell is going on?
โอ้ยใคร บอกเขาได้ไหมว่าเกิดอะไร
What's going on is there's more of them up here than I expected.
ขึ้น
We need to sweep the rest of the cabins for survivors. But I've got injured people here I have to tend to.
อะไร เควิน
Okay, we'll see what we can do.
We will?
I appreciate it. There's a water tower out back that has a good view of the campgrounds. Might be worth your while to climb up there and have a look around first. We've got some supplies in the locker over there. Take what you need and stay safe out there.
เหมือนจะเกิดปัญหาขึ้นนะครับ แล้วก็ตอนนี้ให้เราทำการ ทำอะไรอะ Your Joy Community อ๋อ อันนี้เขาสอนเราเล่นนะครับ กดแท็บ เพื่อเปิด Journal นะครับ เอาไว้ก่อนแล้วกัน ปิดไป ตอนนี้เขาให้ทำอะไรดีกว่า กดดู quest ยังไงอะไรเนี่ย ไม่ได้ชื่อ นี่ครับ นี่แน่เลย อีเวนต์ มัน ไม่มีเนื้อเรื่องหลักเหรอ น่าจะเป็นเกมที่ไม่มีเนื้อเรื่องหลักนะครับ ตอนนี้ก็ กรีนะครับ ก็ทักทายกับเอ็ดโจนที่เมื่อกี้กำลังจะโดนกินนะฮะ โอเคครับ หลังจากที่ผมลองอ่านมาดูนะครับ ก็คือ ดูเหมือนว่าอันนี้นะครับ ไม่รู้ว่ามันชื่อหัวข้อว่าอะไร มันน่าจะเป็นแบบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปแล้วนะครับ ก็มันจะมีย้อนวันลงไปนะ ก็ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ ผมมีจุดหมายละ ก็คือ นี่ครับ ตอนนี้คนนี้ครับ ใครเนี่ย เวนเดล ฮิกกินนะครับ เขาเจ็บอยู่ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารักษายังไงนะ ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเท่าที่ผมมาดูที่นี้ครับ status นะครับ รู้สึกว่า อาหารจะไม่มีนะ คงต้องออกไปหาอาหารกัน นะครับ แล้วก็นี่นะครับ มีแผนที่ เอ้ย อันนี้อะไร กดได้ไหม ไม่ได้นะครับ ก็ หาอาหารครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ นี่ครับคุยกับเอ็ดนะ ครับแล้วก็เอาไปด้วยนะครับ
Yo, yo, yo.
I already took my fair share.
นี่เขาบอกว่าเขาพร้อมแล้วครับ ไป เรามาทางไหน อ่ะ แต่เราไม่ออกทางนั้นครับเราต้องออกอีกทาง เฮ้ยทางนี้มันทางที่เราเข้ามาบ่วะ น่าจะใช่อะ เอ๊ะ ไม่น่าใช่น่าจะคนละทางกัน หรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับจำไม่ได้ ตอนนี้เรามีไม้หนึ่งอันนะครับกับฝูงซอมบี้
You want to know what worries me? They're setting up an infirmary in there. Like, why aren't they taking these people to a hospital or something?
I don't know, man. Whole situation's pretty messed up.
You think? What's next? Razor wire and guard towers?
That's not a bad idea, actually. We need to make things safer around here.
เหมือนเขาจะแบบ อยากได้ อยากไปที่เมือง <laughs> หรือเปล่านะครับแต่ว่าตัวเราอ่ะบอกว่า มันไม่ดีเลยนะ เขาบอกว่าทำแถวนี้ให้ปลอดภัยดีกว่า มั้ง ผมก็ เรียกได้ว่า ปวกเปียกเลยดีกว่านะครับภาษาอังกฤษ เสียงมันมาเสียงมันมาแต่ผมไม่เห็นตัว โอ้โห กลิ่นนี่ตีมาเลย อุ้ย โอ้ย เอามีอีกตัวนึงครับ เฮ้ยโคตรโหด มีอะไรให้เก็บไหมถามจริง กด C นะครับ อ๋อ กด C เพื่อย่องนะครับแต่ต้องกดค้าง แล้วนั่นอะไรน่ะตัวทะลุเข้าไปในกำแพง อย่างนี้ก็ได้เหรอ เอ้ยโอ้โหมี คนหลบหนึ่งที แล้วก็ช่วยกันตี นี่ห้องน้ำชายนะครับเปิดประตู ล็อกด้วย สามารถพังประตูได้ครับโดยการกดคลิกซ้าย เรียบร้อย ตอนนี้ก็เข้ามาในห้องน้ำแล้วนะครับ เฮ้ย เจอของครับแต่ไม่รู้ว่าเก็บยังไง มันเก็บของได้ไหมเนี่ย อันนี้ก็เป็นประตู ห้องน้ำที่ล็อก จริงๆมันควรจะเก็บประแจหรือว่าเก็บค้อนได้หรือว่ามันมีอยู่แล้วนะครับไม่แน่ใจเหมือนกัน กด I ได้ไหมไม่ได้ กดแท็บอย่างเดียวนะครับดูของ กด M ดูแผนที่ อ้าว ไม่เฉย มั่วไปเรื่อยแล้วเนี่ย อ๋อ นี่ครับ Water Tower อ๋อ เขาให้เราไปตรงนี้นะครับ Light Cabin นะครับ ให้ไปดูว่า ให้ไปดู cabin มันคืออะไร ไม่แน่ใจนะครับ หันก่อน นี่ก็มัวตั้งนานเลย ทางนี้น่าจะถูก อุ๊ย แวะหน่อยครับ อย่า เอ้า ตีไม่โดน เล็งแล้วตีไม่ได้ งงมากเลย โอ้โห ดูมันเด้ง เกินไปนายจะเด้งขนาดนี้เลยเหรอ ถูกไหมเอ่ย ไม่ถูกครับ มาผิดทาง ตายแล้ว ใช่ไหม มาผิดทางครับ ต้องกลับไปที่เดิมก่อนดีกว่า โอเค เหนื่อยครับ เหนื่อย พักแป๊บ
I need a breather.
โอ้ถ้าจะพักนานขนาดนี้นะ โอ้ ไม่ค่อยอยากจะไปยุ่งทางนั้นเลย โอเค เราเดินเลาะๆเอาก็ได้ครับ อุ๊ย ตีไม่โดนด้วย โคตรโหด ใกล้ถึงแล้วครับ อยู่ข้างหน้านี้ครับ บ้านหลังนี้ มองซ้ายมองขวาแป๊บ ก็มีอยู่ 2-3 ตัวนะครับ แต่ถ้ามันไม่วิ่งมาเราก็ไม่ตีก็ได้ ถึงแล้วครับ อันนี้อะไร อุ้ย โอ้โห ตกใจ ทำไมตามันแดงๆ อ้าว อ้าว ไม้แตก ทำไงเนี่ย Search the cabin Search the cabin หาแป๊บ อันไหนนะ กดอะไร search แล้วเนี่ย ชักไม่แน่ใจ อ๋อ กด E ค้าง เอาไม่ใช่แล้ว อันนี้มันซ่อมบ้าน กำลัง นี่ดิ ให้ดูในนี้ใช่ไหม หรือดูใต้บ้าน เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ย คือผมไม่มีไม้อ่ะ ทำไงอ่ะ มาดูก่อน ในช่องเก็บของของเรา นะครับ นี่มีอาวุธ1อัน ใส่ได้ไหม ไม่ได้ ตอนนี้ในกระเป๋าเราคือไม่มีเลย อันนี้มัน อ๋อ อันนี้ snack นะครับกับ painkiller นะ Nothing left คือไม่มีอะไรในนี้ใช่ไหม ออกแป๊บ เดี๋ยวขอวนดูรอบๆบ้าน อ๋อ หรือดูบ้านอีกหลังหนึ่งได้ ดูบ้านอีกหลังหนึ่งก่อนครับ โอ้ยเขาเห็นเราแล้ว ยังไง ต่อยได้ไหม เอามีมีดนี่ มีมีดแล้วใช้ไม้ตั้งนาน ตายแล้ว เอ้ย อุ้ย counter attack ครับ มันไม่จิ้มหัวละ ลุมครับ อีกสองเราต้องลุม เราเน้นหมาหมู่ โอเค หาบ้านต่อไป เฮ้ย มัน jump scare อีกวะเนี่ย ไม่เอานะ ทำไมตัวตามันแดงๆ
Well, today went downhill fast.
No shit. Any chance we can just hole up here with the last of the tequila until this all blows over?
Somehow I doubt it.
Yeah, me too.
นี่ครับ ในที่สุดเราก็เจอ อะไรไม่รู้ขาวๆ ตึ๊บ ตึ๊บ เรียบร้อย snack เก็บได้ไหม กด space อ๋อ กด space เก็บขึ้นมานะครับ หาตั้งนานมี snack อยู่อันเดียว ต่อไปก็เปิดนี่ครับ ตู้ไม้ครับ
Okay, I think that's about all there is to find here.
โอ้ ได้ painkiller กับ
Right.
snack มาอย่าง
Let's get the hell back to the ranger station. Get out of here.
ไปครับ เขาบอกว่าได้เวลากลับแล้ว แล้วก็
You hear that?
Gunshots. Yeah.
อันนี้ อะไรครับกด
Guess we're not the only ones having a bad day.
M เพื่อดูแมป อันนี้สอนแล้ว อันนี้กด E ซ่อมนะครับ แล้วเมื่อกี้เขาบอกว่าได้ยินอะไรหรือเปล่า ต้องมีอะไรเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ดังนั้นเราจะ จำกลับเลยไหม จำกลับเลยดีกว่าครับ มี2ตัว ไปแล้ว เพื่อนอยู่ไหน เพื่อนตามมา โอเค ดีนะ ซอมบี้ภาคนี้ ไอเกมนี้วิ่งไม่ค่อยเร็วมาก เฮ้ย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  ขึ้นดี ขึ้นดี เข้ามาดิ ปิดใส่หน้า เรียบร้อย ยังไงครับ มีคนวิ่งมา ไม่ใช่ กด M ดูอีกรอบนะครับ อ้าว ไม่ใช่แล้วครับ จุดหมายเราอยู่นู่นนะครับ Distance Gunshot เอาละครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาสมควรแล้วนะครับ ในการปิด part นะครับ ก็สำหรับเกม State of Decay นะครับ ใน part ที่ 1 นะครับ ก็ขอจบไว้ตรงนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามได้นะครับ เมื่อเวลามีคลิปใหม่ๆอัพนะครับ มันจะได้แจ้งเตือนนะครับ เวลาคนที่กดติดตามช่อง YouTube ไว้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ